สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V R Z O
หรอ
เปลี่ยนใหม่แล้วกัน MDZO รายการที่ทำให้คุณได้รู้ถึงความเห็นคน หนึ่งร้อย คนที่ดูดีย้ำนะครับว่าที่ดูดี ใครดูไม่ดีเราไม่ให้ดู เรื่องไหนที่คุณอยากรู้
เรื่องไหนที่คุณไม่มั่นใจ
เราจะไปถามให้คุณเอง ผมตุ๊กรับหน้าที่พิธีกรครับและนี่
อิงพัชชาค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ของเราก็คือ
หัวข้อในวันนี้ ถ้าให้อาจารย์เลือก intern ที่โดนใจ อาจารย์จะเลือก intern แบบไหนระหว่าง intern เยอะๆ intern เยินๆ
ครับสำหรับ intern เยอะๆก็คือ
intern ที่คิดเยอะๆ พูดเยอะๆ แต่งตัวเยอะๆแล้วก็เรื่องเยอะๆ ส่วน intern เย็นๆก็คือ
intern เยินๆก็คือเคสเยินดวงเยินเวนเยินอาจจะหน้าเยินนะครับ โอเคครับต่อไปความเห็นอาจารย์หนึ่งร้อยท่านจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
ค่ะให้อาจารย์เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์จะเลือกแบบไหนคะ
intern เยอะๆครับ
ทำไมนะคะ
เพราะว่าก็เยอะดีกว่าเยอะครับ ช่วยเหลือกันได้
อ๋อค่ะงั้นขอสามพยางค์ที่ extern หน่อยค่ะอาจารย์
โชคดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คงต้องเป็น intern เยอะๆอยู่แล้วครับ ดูดู prop ผมเนี่ยครับ ขนาดนี้นี่ไม่เยอะไม่ได้
หนูขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
ไปสักที
โดยเฉพาะค่ะ ระหว่างอาจารย์คิดว่าระหว่างแผล ดี เอ็ม กับแผลหัวใจอันไหนรักษายากกว่ากันคะ
ตอบยากนะครับ แผล ดี เอ็ม ยังพอรักษาได้ครับ แต่แผลหัวใจนี่มันก็สงสัยต้องให้อาจารย์บุรวัฒน์รักษานะ
อาจารย์คะถ้าให้เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์จะเลือก intern แบบไหนมากกว่ากันคะ
ผมชอบ intern เย็นๆนะครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่า เอ่อแสดงว่าเขาเนี่ยทำงานดีแล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ถ้าเย็นๆมากๆเนี่ยผมจะเอาไปซ่อมให้
โอ้ ค่ะโอเคถ้างั้นขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ค่ะอาจารย์
สู้เพื่อเทพ
ขอบคุณค่ะ เยอะๆนะคะ เยอะ
ก็จะได้มาช่วยงานเยอะหรือว่าจะได้แบบมาฟังผมเยอะๆไง
ๆอ๋อค่ะ ขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
โชคดีนะครับ
intern เยินๆดีกว่า
ทำไมคะต้องเยินๆนะคะ
เอาก็เขาบอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
ก็คือว่าอย่าเยอะมาก
สามคำเหรอครับ โชคดีนะ
มาได้อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างหักหลังกับหลังหักอาจารย์จะเลือกรักษาไหนคะ เลือก
ยอมยอมโดนหักหลังครับแต่หลังหักเนี่ย complication มันเยอะ
เลือกหลังหักครับ
หลังหักทำไมนะคะ
เป็นหมอเข่าไงเราไม่รักษาหลัง
ก็ต้องเลือกแบบเย็นๆสิคะว่าถ้า intern เย็นๆแปลว่ามีความตั้งใจเต็มที่ดูแลคนไข้ intern เยอะๆก็จะแต่งหน้าเยอะ ว่าตัวเองหรือเปล่า
ค่ะขอสามคำค่ะให้พี่ extern ค่ะ
ระยะทางอีกไกล ระยะทางอีกไกล
ทางอีกไกล
ทางอีกไกลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ให้อาจารย์เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์จะเลือกใครคะ
เอ่อ ถ้าให้คิดจริงๆนะคะ ขอแบบเยินๆ
เยินๆทำไมคะอาจารย์
พี่เป็นพวกแบบดันดารา ดันดาราชอบปั้นให้เป็นดาว ได้ intern เยินๆเดี๋ยวพี่จัดการจบไปรับรองเยอะๆ
โอเคค่ะอาจารย์ถ้างั้นหนูขอสามคำให้ intern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
รักตลอดนะจ๊ะ
ผมเอา เยอะๆ ก็เยอะๆนี่ก็คือพูดเยอะตัวเยอะ
ค่ะ
อาจจะมีสีสันหน่อย ถ้า intern เยินๆก็ดวงก็เน่า เวรก็เหนื่อย หันไปมองก็ไม่สดใสเอาเยอะหน่อยก็ดีครับ
ขอสามพยางค์พี่ extern หน่อยค่ะ
ตัดต่อได้ใช่ไหม
ได้
No.
อ่ะ โอเค bye bye ปุนปุน
ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์เลือกแบบไหน
เยินๆค่ะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
จะได้มีแรงกำลังใจในการทำให้เยินๆกลายเป็นเยอะๆอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอสามคำให้พี่ extern ปีนี้หน่อยค่ะอาจารย์
ห่วงเสมอนะคะ
อาจารย์ถ้าให้อาจารย์เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์จะเลือกแบบไหนคะ
เยินเยิน
ทำไมอะคะ
ก็ดีกว่าเยอะ
ทำไมดียังไงอะคะอาจารย์
คือมันดูน่ารำคาญมากดูน่ารำคาญมากดูน่ารำคาญมากกว่า
ค่ะอย่างนั้นให้อาจารย์เลือกระหว่างหักหลังกับหลังหักอาจารย์เลือกแบบไหนคะ
หักหลัง
ทำไมคะอาจารย์
หลังหักมันเจ็บ
หักหลังไม่เจ็บตรงไหนอะคะ
ก็แค่เจ็บใจไง
อ๋อ
นิดหน่อย
เจ็บตัว
ทำใจได้ไม่เป็นไร
อ๋อ งั้นขอสามคำให้ extern รุ่นนี้หน่อยค่ะอาจารย์
กินข้าวยัง
ระหว่างถ้าให้เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์เลือก intern แบบไหนมากกว่ากันคะ
ขอเลือกแบบเยินๆแล้วกันค่ะก็คือจริงๆแล้วเยินไม่ได้แบบแปลว่าแย่นะก็คือหมออาจจะเป็นหมอที่ดีได้ที่ฝึกตรวจคนไข้มากมายแล้วก็รับคนไข้เยอะแยะมีประสบการณ์การทำงานเยอะนะแต่ถ้าเป็น intern เยอะๆเนี่ยอาจจะมัวแต่ใช้เวลาในการทำงานอย่างอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่พี่ว่าเอาเป็นเยินๆดีกว่าจะได้มีประสบการณ์เยอะ
สามคำให้ intern รุ่นนี้เลยค่ะ
หมอที่ดีแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
เยอะ
ๆทำไมล่ะคะอาจารย์
เพราะว่าจะได้รู้เยอะๆนี่คือรู้ว่าเขาคิดอะไรเราก็จะได้สอนได้ทำได้
ขอสามคำให้พี่ extern ค่ะอาจารย์
ให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เลือกเยิน
ๆทำไมอะคะอาจารย์
ก็เพราะมันเยินน่ะสิไม่มีทางเลยถ้าเปิดเป็น intern แล้วจะปิ๊งตลอดเวลา
สามคำเท่านั้นค่ะ
เกินก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
รักทุกคน ด้วยความรักก็ไปได้แล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมกับคนที่รักเรานะ
ค่ะอาจารย์ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆให้อาจารย์เลือกอาจารย์เลือกอะไรคะ
พี่ชอบ intern เย็นๆนะ
ทำไมอะคะ
พี่ชอบของเย็น
พี่ชอบ intern เยอะๆเพราะพี่ชอบเด็กเยอะ
ๆเอา intern เย็นๆแต่หน้าไม่เย็น
ขอสามคำให้พี่ extern รุ่นนี้หน่อยค่ะอาจารย์
ฉี่เป็นเลือด ขี่เป็นเลือด
อ้วกเป็นเลือด
ขอบคุณค่ะ
จบคัดได้
ผมอยากได้ intern เย็นๆครับเพราะว่าจะได้เป็นแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยทำงานมีความตั้งใจดีนะครับดูแลคนไข้เยอะถึงตัวเองเยินก็ไม่เป็นไรแต่ให้คนไข้หาย
อาจารย์ขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
ไม่ประมาทครับ
ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์อยากเลือกใครมากกว่ากันคะ
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
หนูขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
I love you รักทุกคน
อาจารย์มีอะไร
คุณรักผมเปล่าล่ะเนี่ยวันนี้วันวาเลนไทน์พอดี
พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
งงเลย
ชอบแบบเย็นๆพอจะได้โทรมๆดีชอบเห็น extern โทรม
ๆหนูขอสามคำให้พี่ extern ที่กำลังจะจบด้วยค่ะ
อ๋อไปดีนะ
พี่ขอเยอะๆดีกว่า
ทำไมอะคะ
โอ้ยก็ชี้นิ้วให้มันทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ชี้นิ้วให้มันทำงานนู่นนี่นั่นแล้วพี่ก็นั่งจิบชาจิบกาแฟเรียบสบายค่ะแต่ขอเยอะๆเยอะๆหน้าตาดีด้วยโอเคหน้าตาดีด้วยโอเค
ขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ค่ะ
I love you
ค่ะอาจารย์ระหว่างถ้าให้อาจารย์เลือกระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์จะเลือกใครมากกว่ากันคะ
เอาเยอะๆแล้วกันมาช่วยเข็นเอโค
งั้นขอ สามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
Good luck นะ
อาจารย์ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์อยากได้ intern แบบไหนมากกว่ากัน
อย่างนี้เยอะๆใช่ไหม
เยอะนะคะ
คือจบธรรมศาสตร์ต้องมีคุณภาพนะพวกเราจบไปต้องเป็นหมอที่ดีใช่ไหมนะ
ถ้างั้นหนูขอสามคำที่พี่ extern ที่เราจะจบรุ่นนี้เลยค่ะ
TU Doc
กลางๆได้ไหมข้างล่างแล้วกัน
เย็นๆทำไมอะคะอาจารย์
จะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะ
ถ้างั้นหนูขอสามคำให้พี่ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
ก็ให้รับผิดชอบ
รับผิดชอบนะคะ
intern เยอะๆน่าดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องดูดีไว้ก่อนใช่ไหมถ้าดูดีเนี่ยคนไข้ก็มีศรัทธาไปกว่าครึ่งแล้ว
โอเคค่ะเลือกได้ระหว่างหักหลังกับหลังหักอาจารย์จะเลือกอะไรคะ
เอาหลังหักดีกว่าเพราะเราสามารถรักษารักษาได้นะหักหลังนี่ไม่ดีนะเพื่อนไม่ครบแล้ว
ขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
จงทำดีแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์อยากได้ intern แบบไหนมากกว่ากันคะ
เยอะเยอะ อะไรที่มันมีเยอะมันก็ดีกว่าขาดนะมากไปดีกว่าขาดไปถ้าพอดีย่อมดีแต่ถ้าเยินเนี่ยดูแล้วมัน มันจะมันจะไม่ไหวมันจะเละเทะไปหมด
ขอสามคำให้พี่ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
สามคำคำโชคดีนะ
ถ้าให้อาจารย์เลือกได้ระหว่างหลังหักกับหักหลังอาจารย์จะเลือกอะไรคะ
เลือก หักหลังคนอื่นนะดิ เลือกโดนหลังหักได้ไงล่ะ แย่เลย เลือกหลังหลังอื่น
อ้าวอาจารย์ไม่กลัวเพื่อนไม่ครบเหรอคะ
ผมไม่มีครบมันนะใคร
อาจารย์อยากได้ intern แบบไหนมากกว่ากันคะ
คิดคิดหนักคำถามนี้แต่ผมว่าเอาเย็นๆก่อน
ทำไมล่ะคะอาจารย์
เยอะบางทีมันสอนยากมันดื้อ ไม่ค่อยเชื่อฟังแต่เย็นๆบางทีมันเข็นได้
ค่ะถ้างั้นหนูขอสามคำให้ extern รุ่นนี้ด้วยค่ะ
รักทุกคน
ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์เลือกแบบไหนคะ
เยอะๆค่ะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
ก็เป็น intern ก็ต้องเฟ้อเฟ้อฟ้าฟ้า
งั้นเดี๋ยวสามฝากสามคำให้พี่ extern ปีนี้หน่อยค่ะอาจารย์
หิมะโตค่ะ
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 Intern เย็นๆใช่ไหมไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆและไม่ค่อยมีสาระเย็นๆเนี่ย น่าจะแสดงถึงความอึดก็คือผมเนี่ยเป็นคนขี้รำคาญเวลาที่ผมเห็น เย็นๆก็คงจะรู้สึกดีกว่าพวกเยอะ
ๆสามพยางค์ให้พี่ extern หน่อยค่ะอาจารย์
ๆจงไปดี
ถ้าให้อาจารย์เลือกระหว่าง หลังหักกับหักหลังอาจารย์เลือกอะไรคะ
หักหลังสิหักหลังเนี่ยมันมีได้หลายรสชาติใช่ไหม ตั้งแต่การหักหลังคนอื่นหรือว่าถูกเขาหักหลังเวลาหักหลังคนอื่นมันก็อาจจะรู้สึกมันนะหรือเวลาถูกเขาหักหลังเนี่ยมันก็ทำให้เราเจ็บปวดบางทีเวลาบางทีเวลาที่เราเจ็บปวดมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราไม่เจ็บปวดเนี่ยเรามีความสุขยังไง
ค่ะอาจารย์ระหว่าง intern เยอะๆกับ intern เยินๆอาจารย์อยากได้ intern แบบไหนมากกว่ากันคะ
แบบเอาแบบเย็นๆดีกว่านะ
เยินๆทำไม
ทำงานอย่างอย่างเต็มที่นะไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยทำงานเรื่องเดียว intern จะฝากให้พวกเราว่าการทำงานในช่วงแรกเนี่ยเหนื่อยมากนะในสามปีแรกนะอาจจะทั้งเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจแต่เราก็ต้องทนนะฮะเพราะฉะนั้น intern ทุกคนจะต้อง เอาวิ่งสู้ฟัดแล้วกัน
วิ่งสู้ฟัด
ผลสรุปจากอาจารย์ที่ดูดี หนึ่งร้อย คน แต่หามาได้แค่ สามสิบเอ็ด คนนะคะ ผลก็คือ สิบหกต่อสิบห้า สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็น intern ที่เยอะหรือเยินก็ไม่ต่างกัน สิ่งสำคัญที่อาจารย์ต้องการก็คือ การใส่ใจคนไข้เป็นหมอที่ดี มีคุณธรรม สมกับเป็นบัณฑิตแพทย์ธรรมศาสตร์นะคะ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉัน คือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง